สวัสดีครับ คลิปนี้ฝากถึงคุณ อันนบใช่ไหมฮะอันนบ ที่ขับรถทัวร์นะฮะแล้วก็ได้ขับรถไปเจอรถ รหัสดาว 391นะรถของคุณเบนซ์เนาะทีนี้รถของคุณเบนซ์เนี่ยนะฮะเป็น MU-X แล้วก็มีป้ายแดงติดอยู่ข้างหลัง ทีนี้คุณอันนบเนี่ยขับรถทัวร์ไปแล้วก็ได้ไปทักทายเนาะได้ไปทักทาย รถของคุณเบนซ์ทีนี้ภรรยาของคุณเบนซ์เนี่ยเนาะอย่างว่าแหละเนาะว่าเขาอาจจะเป็นผู้หญิงแล้วก็อาจจะไม่สันทัดเกี่ยวกับเรื่องการทักทายสักเท่าไหร่นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะบวกกับการที่คุณอันนบเนี่ยขับรถทัวร์นึกออกไหมฮะ ขับรถทัวร์เนี่ยนะฮะบางทีคนที่อยู่ในสังกัดรถต่างๆเนี่ยนะฮะยิ่งอยู่ในชมรมที่ไม่มีเพื่อนเยอะเนี่ยนะฮะ บางครั้งเนาะเราคิดว่าไอ้สติกเกอร์เนี่ยมันไปติดอยู่แค่เฉพาะ รถกระบะทั่วๆไปฮะรถตู้ทึบรถคอกรถคอกเตี้ยรถใช้งานต่างๆนานาเขาคงไม่คิดว่ามันจะมีติดรถทัวร์แต่ทีนี้คุณอันนบเนี่ยยังไม่มีรหัสดาวหนึ่งอย่างแล้วนะฮะสองคุณอันนบใช้รถทัวร์ไปทักเขานะฮะบางทีอาจจะ ความชัดเจนนะฮะในตรงนั้นหนึ่งอย่างและเรื่องความชัดเจนในการทักทายนะครับสองอาจจะบวกกับว่าแฟนของคุณเบนซ์เนี่ยอาจจะไม่สันทัดเรื่องการทักทายสักเท่าไหร่บวกกับไปเจอรถทัวร์ก็เลยงงๆเอ๊ะตกลงเขาบีบแตรไล่เราหรือว่าบีบแตรทักทายเราอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรเนาะคุณเบนซ์ก็ได้ออกมาแสดงตนแล้วนะว่าแฟนของคุณเบนซ์นะขับไปทีนี้ผมอยากจะฝากคลิปนี้ไปถึงคุณอันนบนะฮะอยากให้คุณอันนบนะฮะคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการที่คุณขับรถทัวร์นะครับบางทีการทักทายเนี่ยมันย่อมต้องชัดเจนนะเป็น2เท่าสมมุติว่าเรายังไม่มีรหัสดาวเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่นะครับการที่สมาชิกหลายๆคนนะฮะไม่ใช่เฉพาะแค่คุณอันนบอย่างเดียว สมาชิกหลายๆคนที่ใช้รถใหญ่นะฮะหรือรถทั่วๆไปรถเทรลเลอร์รถพ่วงรถอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือรถเก๋งรถบ้านอะไรก็แล้วแต่รถส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ถ้ายังไม่มีรหัสดาวนะครับผมใช้วิธีการนะผมแนะนำใช้วิธีการทักทายให้ชัดเจนมากกว่าเดิมอีกนิดนึงเนาะอย่างเช่นคุณอันนบนะฮะอาจจะทักทายนะฮะในคลิปเนี่ยก็ยังดูไม่ออกว่าทักทายกัน บีบแตรกันแบบไหนเนาะเพราะว่ามีแค่ ถ่ายคลิปแค่ไปตามตูดเฉยๆนะครับ ผมจะแนะนำให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีดาวนะครับวิธีการทักทายเนี่ยง่ายมากนะครับขอให้มันชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะนะฮะแล้วคนที่มีป้ายแดงๆเนี่ยนะฮะผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาเนี่ยนะฮะส่วนมากเขาจะคุยกันแล้วเขาก็จะรู้นะอย่างเช่นสามีอยู่ในชมรมภรรยาก็อาจจะอยู่ในชมรมด้วยสามีไปเจอเพื่อนๆดาวทักทายแบบไหนภรรยาเขาอาจจะจำได้ว่ามีรถมาทักทายแบบนี้แบบนี้เขาก็ต้องบีบแตรตอบกันนิดนึงอะไรประมาณนี้ทีนี้แฟนคุณเบนซ์เนี่ยเขาอาจจะงงๆนะฮะอาจจะงงหรือเปล่าว่ารถทัวร์อยู่ในชมรมหรือเปล่าหรือมาบีบแตรไล่เราหรือมาทักทายแบบอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็อาจจะ ไม่ได้มีเสียงตอบรับให้เราเนาะไม่เป็นไรไม่ถือโทษโกรธกันเนาะทีนี้นะครับผมจะเล่าถึงวิธีการทักทายแบบชัดเจนสำหรับคนที่ยังไม่มีดาวง่ายนิดเดียวครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นในเคสกรณีของคุณอนบนะฮะผมแนะนำแบบนี้นะครับนะฮะตอนนี้นะคุณอนบก็กำลังจะติดตามชมรมเพื่อจะเอารหัสดาวเอาไปติดเนาะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรสามารถทักทายเพื่อนๆได้นะครับก็ใช้วิธีการบีบแตรนะฮะบีบแตรให้มัน สามช่านิดนึงหรือไม่ก็ปิดปิดนิดนึงแต่คำว่าปิดปิดเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการทักทายแต่อย่าลืมว่ารถเราเป็นรถทัวร์นึกออกไหมครับรถทัวร์เนี่ยนะครับซึ่งมันแตกต่างจาก รถทั่วๆไปรถบรรทุกทั่วๆไป สมมุติว่าการบีบแตรทักทายปิดปิดขึ้นไปเนี่ยนะครับคนทั่วๆไปเขาก็จะมองว่า <coughs> รถคันไหนมาทักทายเราเนาะ รถคันไหนเนาะรถกระบะหรือรถ10ล้อหรือรถ ตู้ทึบหรือรถคอกอะไรเนาะเขาก็จะมองหาแต่ประเภทนี้นึกออกไหมฮะเขาก็จะมองหาแต่รถประเภทนี้เขาอาจจะไม่นึกว่าเฮ้ยรถทัวร์อยู่ในชมรมด้วยนะคนขับรถทัวร์อยู่ในชมรมด้วย ผมแนะนำให้บีบแตรปิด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 นะฮะช่วยเปิดกระจกนิดนึงโบกมือกันนิดนึง สัญลักษณ์มือเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพนะครับถ้าเกิดว่าเราโบกมือนิดนึงนะฮะไม่ว่าจะให้ผู้ช่วยที่ติดรถมาโบกมือทักทายก็ได้ไหนลองดูซิว่าถ้าเราโบกมือทักทายเขาเนี่ยผมว่านะฮะแฟนคุณเบนซ์เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถทัวร์คันนี้มาทักอาจจะบีบแตรตอบก็ได้นึกออกไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นนะฮะถ้า คุณอนบขับเองและเขาอยู่ทางขวามือคุณอนบทักทายเขาเสร็จก็เปิดกระจกนิดนึงโบกมือให้เขานิดนึง ลองดูปฏิกิริยา ถ้าเป็นเรานึกออกไหมครับถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ย รถทั่วๆไปทุกสังกัดเนี่ยมาทักผมเนี่ยแค่ปิดๆผมก็ซัดแตรใส่แล้วครับไม่สนใจว่ารถบ้านรถเก๋งรถทัวร์รถ10ล้อรถเทรลเลอร์โดนผมจัดหมดครับอันนั้นคือความรู้สึกที่เนาะเราเนี่ยมีหัวใจที่ทักทายหัวใจที่ ฟังเสียงแตรไม่ได้เลยได้ยินปิดๆขึ้นมาในหวดก่อนเลยแม้กระทั่งมอไซค์ติดไฟแดงด้วยกัน เขาไปทักทายกันเองนะเขาขี่มอไซค์มาตีคู่ผมจอดติดไฟแดงคู่กันก็มาบีบแตรปิดๆนะฮะผมซัดแตรเลยปัดปัด ตกใจ <laughs> มอไซค์ตกใจเลยนะฮะผมหันไปดูอ้าวที่ไหนได้มอไซค์เขาทักทายเพื่อนเขาอยู่ฝั่งนู้น หน้าแตกเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับนั่นแหละครับคือความรู้สึกที่มันไวนะฮะเพราะว่าเรามืออาชีพเนาะนะฮะทีนี้แฟนคุณเบนซ์เนี่ยเขาอาจจะยังงงๆนะฮะอาจจะไม่ใช่มืออาชีพเหมือนพวกเราต้องให้อภัยเขานะไม่เป็นไรแต่ว่าคุณเบนซ์ก็ออกมารายงานตัวได้เห็นไหมฮะรหัสดาวทุกดวงออกมารายงานตัวได้หนึ่งอย่างแล้วนะครับสองวิธีการทักทายคนที่ยังไม่มีดาวอยากให้ทักทายให้ชัดเจนอีกนิดนึงนะครับนะฮะเปิดกระจกทักทายโบกมือกันนิดนึงนะบีบแตรปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดโบกมือทักทาย คนที่เห็นเราเนี่ยนะฮะเขาเห็นภาพในที่เราโบกมือทักทายเนี่ยแสดงว่าเราเป็นมิตรภาพกับเขานะฮะเราเป็นมิตรเราแสดงความเป็นมิตรให้เขาผมเชื่อว่าโอกาสข้างหน้าเนาะยังมีคุณอนบลองใหม่นะครับถ้าจะถ่ายคลิปวิดีโอก็ พยายามใช้ขาตั้งกล้องจับทุกๆคนนะฮะอย่าไปใช้มือถ่ายมันอันตรายนะครับลองอัดคลิปลองลงมาดูกันใหม่เนาะวิธีการทักทายแบบชัดเจนบีบแตรปิ๊ดๆยกมือกันนิดนึงนะครับถ้าเรายังไม่มีดาวเราต้องพยายามทักทายให้ชัดเจนเป็น2เท้าอย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับทุกๆคนเลยนะครับบ๊ายบายครับรักนะจุ๊บๆที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ